ลูกสาวชงชาให้หมาม้า
ขนผ้าห่มก่อน ห้องนี้ไม่มีผ้าห่มใช่ไหม
มีค่ะลูก
มีค่ะ
ไหน
ในตู้ค่ะ
หยิบมา
สรุปแล้วพี่เบนจะนอนนี่ใช่ไหมลูก
นอนไม่กลับแล้ว
ให้ เอาใหม่ไม่ฉวย โค้งเยอะๆ อีก โค้งเยอะๆเอาจับสองอันแล้วโค้งเยอะๆ
โอ้ยพอแล้วจะกินไม่กิน
พูดด้วย
ให้
พูดยังไงเบนบอกสอนน้องสิ
อะ
เอาชามาให้แล้วพูดไง
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้วค่ะโอชาอิกากาเดสกามามาก็ต้องตอบให้ให้เสร็จปุ๊บให้โดโซโอจาเด
มันยาวเกินไปอะ
ส
เร็ว
โอ้เอาพูดก่อนพูดก่อน
โซไป โอชาอิกากาเดสกา
โอชา
โอจา
โอจา
อิคากะ
อิคากะ
เดสกา
เดสกา
มามาให้
ให้
ไฮโดโซ
ให้โ
ไฮเดโซ
โอ
ก
้